อ่า เดี๋ยวส่วนสุดท้ายของบทเรียนบทที่สองนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่า เราสามารถที่จะเคลื่อนกล้อง แพลนกล้องไปรอบๆได้ยังไง ระหว่างที่เรากำลังโชว์แอนิเมชันของเราอยู่ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ออกจากตรง Render View นี้ก่อน ก็กด Escape นะครับ แล้วก็กลับไปที่ ทรี ดี View โอเค อ่ะ นี้ถ้าจำกันได้ลองซูมออกมา ตรงนี้ไอที่รูปร่างเหมือนกับพีระมิดอันนี้คือกล้องของเรานะครับ ถ้าเราจะให้กล้องมันเคลื่อนไปรอบๆ ก่อนอื่นเราต้องบอกมันก่อนว่าเราจะให้มันเคลื่อนไปทางไหน เพราะฉะนั้นการที่จะ กำหนดเส้นทางของกล้อง เดี๋ยวเราจะใช้ วัตถุอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่า path วิธีการใส่ path เราก็ กด แป๊บหนึ่ง จะได้เห็นกันว่าผมกดอะไรบ้าง กด Shift แล้วก็ A นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Curve แล้วก็ Path โอเค ตอนนี้เราจะเห็นเส้นสี ส้มๆนี่โผล่ขึ้นมา อันนี้คือ Path คือเส้นทางของกล้องเรา ถ้าเราจะ ปรับแต่งไอ้เส้นนี้เราก็ ทำโดยการที่เราเปลี่ยน จาก Object Mode เป็น Edit Mode นะครับ เราก็จะเห็นเป็นจุดๆอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะ เลือกทั้งหมดหรือไม่เลือกเลย หรือว่าเลือกทีละจุด เราก็ grab แล้วก็ลากมันไปมาได้ เดี๋ยวเรากลับไป Object Mode ก่อน แล้วเราก็เลื่อน iPad เนี่ยไปไว้ใกล้ๆกับกล้องเรา เริ่มใกล้ๆกล้องเราก่อนนะ เสร็จแล้วเราจะมาปรับแต่ง path กัน เลื่อนไปใกล้โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ไม่ยุ่งยากมาก เราจะหมุนกล้องให้กล้องมันเดินไปรอบๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปใกล้ๆกับ กระถาง แก้วน้ำของเรา ก็เปลี่ยนเป็น edit mode แล้วเราก็เลือกทีละจุด แล้วเราก็ grab แล้วเราก็ลาก ถ้าเราอยากจะเพิ่มจำนวนจุดเพื่อจะเพิ่ม resolution ของ path เราก็ทำโดยการกดตัว W subdivide นะครับ เราก็จะมีจุดเพิ่มขึ้น อ่า ตอนนี้เห็นมีจุดเพิ่มขึ้นแล้ว ก็ อ่า ทำไม A คลิกขวาเป็นการเลือก แล้วก็ grab แล้วก็ลากไป ถ้าจะเลือกจุดอื่นก็คลิกขวาที่จุดนั้น แล้วก็กด G การ grab คลิกขวากด G ลากไปได้ เราจะ ให้ path ของเราเนี่ยเฉี่ยวเข้าไปใกล้ๆ กล้องไอ้ไอ้ แก้วเรานิดนึง แล้วก็วกออกมา ไม่ต้องซับซ้อนมาก แค่จะโชว์ให้ดูเฉยๆ grab ลากมานี่ คลิกขวา G grab ลากมานี่ โอเค เข้าไปค่อนข้างใกล้ทีเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรากด G ลากมา ก็ให้วกออกมา เอ่อ ไม่รู้จะเข้าใกล้เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวจะ มอง ไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างกัน แต่ไม่เป็นไร เราก็ให้แค่พอเป็นไอเดียเฉยๆว่าการเคลื่อนกล้องเป็นยังไง แล้วก็ นี้ กด G ลากมานี้ คลิกขวากด G ลากมานี้ คลิกขวากด G ดึงมานี้ โอเคนะครับ ก็คือแค่วกเข้าไปใกล้ๆกล้อง ไอ้วกเข้าไปใกล้ๆกับกระถาง ไอ้แก้ว แล้วก็วกออกมา โอเค เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เดี๋ยวเราจะปรับรายละเอียดของไอ้เส้นแถบเหล่านี้นิดหนึ่ง ก็ดูไปทางขวานะครับ แล้วก็ไปดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้ เป็น curve แล้วก็คลิกเข้าไป อยู่ที่สาม สาม ดี โอเค ถูกต้อง อ่า เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ข้างล่างนิดนึง แล้วก็ ข้างใต้ตรงที่เขียนว่า shape นะครับ ที่เห็นว่า resolution ตรงนี้ ถ้ายิ่ง resolution สูงเท่าไหร่ การเคลื่อนไหวของกล้องก็จะยิ่ง นิ่มนวลขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ให้ปรับเป็นที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ ทั้งคู่ โดยประมาณ อ่า เสร็จแล้ว อ่า โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็พอลงมาข้างล่าง ตรงที่เขียนว่า path animation นะครับ ตรงนี้ ที่เขียนว่าจำนวนเฟรม ตอนนี้เรามีแค่ร้อยเฟรมนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเคลื่อนที่ไปแค่ร้อย อ่าร้อยเฟรมแรก เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้มันเคลื่อนที่ทั้งหมด เราก็เปลี่ยนเป็น สองร้อยห้าสิบ เพราะเรามีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เฟรม ก็แปลว่ากล้องเนี่ยเคลื่อนที่ตลอดเวลาทั้ง ทั้ง สองร้อยห้าสิบ เฟรม ตอนนี้เรามี path แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้บอก ไอ้ตัวกล้องว่ามันจะต้องวิ่งตาม path ฉะนั้นเราต้องบอกมันก่อน วิธีนะครับก็คือคลิกไปที่กล้อง เช็คว่าตรงนี้อยู่ที่ Object Mode นะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ซึ่งสัญลักษณ์เหมือนรูปโซ่คือ constraint คือข้อจำกัดของกล้อง ก็ ไปคลิกที่ add new constraint แล้วก็ relationship follow path โอเคครับ อ่า เสร็จแล้วก็คือเราจะบอกให้กล้องเนี่ยมันวิ่งไปตาม path ที่เราวางไว้แล้ว เอ่อ target นะครับ ให้มันวิ่งตาม NURBS path คือไอ้เส้นที่เราเพิ่งสร้างมาเนี่ย โอเค animate path เรียบร้อย โอเค ใช้ได้ เอ่อพอกดตรงนี้เสร็จเนี่ย ไอปรากฏการณ์ประหลาดอย่างหนึ่งคือกล้องเนี่ยบางทีมันจะกระเด้งออกไปด้านนอก ก็ไม่ต้องตกใจ ก็เอ่อ ลองคลิก ที่ path นะครับ แล้วก็กด Control A แล้วก็ไปที่ rotation and scale นะครับ ตอนนี้กล้องมันจะเข้ามาใกล้นิดแหละ ก็กดไปที่กล้อง แล้วก็พยายามที่จะเลื่อน กล้องให้มันกลับมาที่ path ก็เหมือนเดิมกด grab แล้วก็ดึงมันเข้ามาใกล้ๆ path โอเค ทีนี้ ถ้าเราลองไปที่ Camera View อ่าทีนี้ถ้าเรา เซตพวกนี้เรียบร้อยแล้วแล้วเรากด Animate Path นะครับ แล้วเราก็ play จะเห็นได้ว่ากล้องมันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆ ขณะที่น้ำมันก็ไหลไป แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือกล้องเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสอยู่ที่แก้ว เพราะฉะนั้น เอ่อไอเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไร วิธีการแก้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องบอกกล้องมันให้โฟกัส ที่อะไรสักอย่างหนึ่งตรงกลางนี่ อ่านี้ทำยังไง วิธีการนะครับก็ เดี๋ยวเราจะใส่ อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นตรงกลางให้กล้องมันโฟกัส อันนี้มาตรงนี้เดี๋ยวนะ สมมติว่าผมใส่ เป็นคิ้วเป็นกล่องธรรมดาไปสักกล่องหนึ่ง เล็กๆ เป็นเป้าให้ไอ้กล้องเนี่ยมันโฟกัส โอเคกลางแก้วแล้ว อ่าใส่กล่องเสร็จ อ่า นี่ไอตัว cube เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไอตัวนี้ออก เห็นตรงสัญลักษณ์รูปกล้องไหมครับผมคลิกออกไปก็แปลว่า ตอนที่เรา render เนี่ยเราจะไม่เห็นไอ้กล่องนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปที่ Camera ใหม่ แล้วเราก็บอกให้มัน track กล้อง บอกให้มัน track track กล้องเออเดี๋ยวนะ Camera ไปก่อน ขอขยับกล้องนิดนึงนะครับจุดกล้องมันตกขอบนิดนึง โอเค นี้เราก็บอกมัน add object constraint แล้วก็เดี๋ยวจะให้มันโฟกัสที่กล่องนะครับ เราก็ ไปที่ track tracking แล้วก็ไปที่ track two โอเค track two เสร็จ แล้วก็ให้มันเลือก target target เป็น cube ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คืออ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อน คือไปลบ c y โอเคก็ถึงนี้โอเค เรียบร้อย ถ้าเราลองรันมันใหม่ กลับไปที่ Camera View ก่อนเราจะได้เห็นว่า ภาพเป็นยังไง View Camera Active Camera โอเค ถ้าเราลองรันมันใหม่นะครับ ทีนี้จะเห็นละว่าเราเนี่ยไม่ได้มองออกนอกทิศทางแล้วเราโฟกัสไปที่ แก้วน้ำนะครับตอนที่เราซูมเข้าแล้วก็ ถ้าจำกันได้นะครับ ก็เราต้องไปลบไอ้ movie clip อันเก่าออกไปก่อน อันนี้ ต้องเอามันออก X erase ไป กลับมาที่ ทรี ดี view แล้วก็ เตรียมตัว animate นี่เปลี่ยน output location จากที่เดิมมาเป็นที่ใหม่ก็คือ camera track โอเค อ่ะลองมาทวนกันว่าเรา เรียบร้อยไหม เราจะกด Animation ตรงนี้นะครับ Output จะไปเก็บที่โฟลเดอร์นี้อ่าแล้วก็ Output จะเป็น พี เอ็น จี ไฟล์คือเป็นไฟล์ภาพธรรมดา โอเค เมื่อพร้อมแล้วเราก็ Animate ครับ เดี๋ยวพอ Animation เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะมา compile ภาพเหมือนเดิม โอเคครับ พอ render เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจำกันได้หลายรอบแล้ว ก็ไปที่ Video Sequence Editor Add Image แล้วก็ไปอ๋ออยู่นี่ละ อยู่ที่ Camera Track นะครับ แล้วก็ Select All Add Image Strip ก็กลับไปที่ View ครับ แล้วก็ make sure ว่าทุกอย่างถูก output นะครับ ถูกนี้ image strip จะต้อง output ตรงนี้จะต้องเป็น movie file โอเคร้อยแล้วก็กด animation อู้ปุ่มโอเค เรียบร้อยครับ จบ บทที่สอง Blender โจกโจก สวัสดีครับ